นี่ Pop Mart นะคะ The Monsters อันนี้นะคะหลังจากที่กดน้องบูมาในรอบล่าสุดที่มีการเปิดจองออนไลน์อะค่ะ สุดท้ายก็มาแล้วรอนานมาก ไม่คิดว่าจะมาจากจีน คือตอนแรกคิดว่าการที่สั่งจากเว็บไทยอะค่ะ จะได้จากของส่งจากไทยแต่ไม่ใช่ ความจริงรอจากจีนนะคะ ขนส่งมานานมาก เป็นอาทิตย์เลย มาแกะดูค่ะ มาแกะเลย ตื่นเต้นมากรอน้องมานานมาก นี่อ่ะเขาก็มีการใส่ฟอยล์มาให้ นะคะเป็นตัวมาการองนะคะ ลาบูบูรุ่นนี้ได้มาแล้วที่กดมาจากจีนนะคะ กดมาจาก Pop Mart นะคะ ที่ตอนที่เปิดจองรอบออนไลน์ดังนั้นอ่ะ เราจะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะเราได้ตัวน้องซอยมิวนะคะตัวนี้ น้องซอยมิว แต่ทีเนี้ยคือเขาทำดีมากนะคะ แบบถ้าเป็นร้านที่มีการล็อกสีอ่ะ มันจะมีการแกะมาแล้วจากโต๊ะใช่ไหมคะ มีสติกเกอร์มาติดมาแทน แต่อันเนี้ยคือเราอะถึงแม้จะสุ่มออนไลน์ก็ตามเรารู้แล้วว่าเราได้สีอะไร แต่อันเนี้ยก็คือเราจะได้แกะกล่องใหม่ๆอยู่ดี ตอนแรกนึกว่าหรือว่าเขาจะมีการแกะให้ อันนี้ไม่นะคะ ก็คือจะได้กล่องแบบใหม่อยู่ดี ความรู้สึกดีเหมือนแกะกล่องใหม่เหมือนเดิม โอเค เริ่มแกะกัน นี่ค่ะเมื่อกี้แอบไปเอา มาใส่สักนิดนึงแล้ว ค่อยๆเริ่มแกะด้วยความทะนุถนอม เอ้ยต้องไปเรียนรู้วิธีการแกะกล่องให้เนี่ยมันไม่มันไม่ขาด โอ้ ไม่ เหมือนมาแค่กระดาษชั้นบนเลยนะคะอันนี้ เอาไม่ทันแหละมันเละไปแหละช่างมันแล้วกัน ช่างมันช่างมัน เศร้ามาก กุญแจนะคะอย่างที่บอกพวงกุญแจปกติจะไม่มีนะคะเนี่ยเนี่ยขนมน้องแต่ไม่ทันแหละ แต่ไม่เป็นไรแค่ถุงอะน่ารักแหละที่ถุงน้องน่ารักมาก จริงๆมี Pop Mart เยอะมากเลยนะคะแต่แบบไม่รู้ เขาน่ารักจริงๆ เนี่ยคือกะว่าจะเก็บกล่องไว้ค่ะอันนี้ก็จะมีการ์ดด้วยนะคะ น่ารักมากอันนี้เก็บได้อะ อันนี้เก็บแบบไปแปะพ่อน้องเขาตัดทรงการ์ดให้เข้ากับรูปทรงของตัวน้องบูนะคะเป็นสีซอยมิลคือสีที่ได้ที่สุ่มมาน่ารักมาก นะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดของการแกะจะเป็นอะไรก็ไม่ได้นะคะของการแกะก็สุ่มก็คือ <laughs> นอกจากลุ้นแล้วยังรู้สึกว่าการฉีกถุงอะมันฟินมากแต่แล้ว แน่นมาก น้องแน่นมากๆนะคะเอาจริงๆคือ จึ๊บจึ๊บจับแล้วแน่นนี้ จะเป็นสีที่เราได้นะคะสีซอยมิลการ์ด ขอลองซูมจังหวะการฉีกก่อน มาค่ะมาซูมจังหวะการฉีกนะคะ อ้าฟินมากนี่นะนะ มีขนนุ่มมากน้อง น้องคือผู้ดีค่ะ ที่ผิวสวยแล้วก็ ขนนุ่มมากนะคะ น้องคือผู้ดีที่แท้จริงนะคะหน้าน้องผิวพรรณน้องเอ๋ยโอ้ my god น่ารักมากน้องน่ารักมากเนาะ อุ๊ยต้องปกไม่จกตานะคะ น่ารัก ต้องโชว์กล่องอ้ายน้องบู ดีใจมากที่ได้นะคะ อุ๊ยให้ด้วยนี่ น่ารัก คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะว่าสั่งมา ถึงแม้จะเป็นของ Pop Mart แต่ว่ามันส่งมาจากจีนนะคะ รอประมาณอาทิตย์นิดๆนะคะ นานมาก แต่คุ้มค่ามากน้องขนแบบ น้องสะอาดน้องคือหมา <laughs> ไม่ใช่ น้องคือน้องบูลูกคุณหนูนะคะ เป็นปีศาจคุณหนูที่แท้จริงนะคะ ดูผิวพรรณขาวทุกจุด โอเค น่ารักมากค่ะ ชอบ